หมูเด้ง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  หมูเด้ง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 
วันนี้มาพบกับน้องสแตมฟีเวอร์นะคะ อยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 วันนี้เรามาพบกับตัวรุ่น xls นะคะกระบะ 4 ประตูของเราที่มาแรงนะตอนนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 899,000 บาท วันนี้เราจะมาแนะนำชุดแต่งนะคะ เกี่ยวกับรถคันนี้นะคะ แต่งอะไรกันบ้างนะคะ ลูกค้าอยากแต่งเป็นตัว xls X Hammer นะคะ เราจัดการให้เลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะคะ ข้างหน้านะคะ เป็นตัว FORD นะคะของ Hammer ของเรานะคะ เป็นตัวสีเทานะคะ สีเทาแบบ นวลๆลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ตัว อะคริลิกให้ลูกค้านะคะ บนฝากระโปรงนะคะคำว่า Ranger นะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะคันนี้นะคะ ใส่เป็นชุดแต่งนะคะ victor ของเขานะคะ มาพร้อมกับตัวกันชนด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ ตรงกันชนด้านหน้าเขาจะเป็นสีดำเงานะคะ เข้ากับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูตรงด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ victor ของเรานะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ เป็นคิ้วล้อนะคะ ใส่เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ให้มันสมดุลกับตัวล้อนะคะ ล้อของเขานะคะ ขนาดอยู่ที่ 18 นะคะ แม็กนะคะเป็น แม็กขอบ 18 ยาง AT นะคะ แม็กยางนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ตัวลายแม็กนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ติดเป็นตัวคิ้วกันสาดนะคะ เพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นในช่วงนี้นะคะ ฝนตกแดดออกเราก็ ลดกระจกลงมาได้นะคะ ตรงนี้ ต่อมานะคะเป็น roll bar ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นตัวของ Hammer นะคะ ที่แต่งให้เหมือน xls X Hammer ของเรานะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วไฟท้ายของเขานะคะ โดยปกติแล้วไฟท้ายนะคะของ xls นะคะ จะไม่ใช่ตัว LED นะคะ ลูกค้าก็เปลี่ยนเข้ามานะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ความสว่างแบบตอนกลางคืนได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ และฝาท้ายนะคะเป็นครอบนะคะครอบฝาท้ายเป็นสีดำเงานะคะ เข้ากับตัวรถเป็นตัว FORD แบบนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าติดตัว roller ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าใช้งานเนี่ยเอาไว้แบบใส่ของข้างในตัว roller นะคะ สามารถกด เข้ากับตัวรีโมทนะคะ เปิดปิดได้เลยนะคะ XLS ของเรานะคะ มีกล้องหลังให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยค่ะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจแต่งแบบตัว xls X Hammer แบบนี้นะคะ หรือว่าอยากแต่งทรงแบบออฟโรดนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์โทร 062-502-6395 ไฟแนนซ์บริการถึงบ้าน อยากรับรถที่บ้านเราก็นำรถไปส่งให้ลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ แล้วพบกัน EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ